พามาดูหลักการออกแบบกันสาดเพื่อไม่ให้ฝนเข้าประตูกันนะครับ ผมมีหลักการง่ายๆ เดี๋ยวเอามาแชร์กันเป็นไอเดียและเป็นแนวทางให้กับทุกๆท่านเอาไปใช้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยประตูทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูบานเล็กๆ แปดสิบ สองร้อย ทั่วไป ประตูม้วนใหญ่ๆ ประตูสไลด์บานใหญ่ๆ ถ้าผมทำเนี่ยผมจะต้องออกแบบให้มีกันสาด เพื่อกันฝนปะทะเข้ากับประตูเต็มๆเนอะต้องบอกเพื่อนๆทุกท่านเลยนะ ประตูที่มันบอกว่าเราประตูกันฝนหรือประตูอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาโดนฝนเน้นๆ โดนเต็มๆเนี่ย โอกาสประตูพังง่ายกว่าเยอะนะครับ ดังนั้นมีกันสาดดีที่สุด คราวนี้หลักการง่ายๆคือ ถ้าเราต้องการไม่ให้ฝนเข้าประตู ไม่ให้ฝนโดนประตูเนี่ย โดยปกตินะครับ ถ้าเป็นประตูเล็กเนี่ยผมให้ยื่นอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าต้องอยู่ใกล้ๆประตูแต่ถ้าเป็นประตูใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เราต้องการให้รถใหญ่เสียบเข้าได้เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะยื่นอยู่ที่ สาม เมตรนะครับ สาม เมตรเนี่ยสามารถกันไม่ให้ประตู ไม่ให้ฝนโดนประตูได้ ไม่ให้เข้าประตูได้ แล้วก็ด้านข้างต้องยื่นออก ด้านข้างเนี่ยต้องอย่างน้อยๆเนี่ยห้าสิบเซน เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นชัดนะครับ คือกรณีที่ประตูใหญ่ มีประตูเนี่ยกันสาดจะต้องใหญ่กว่าประตูนะครับ แล้วก็ยื่นอย่างน้อยก็คือ สาม เมตรสำหรับ ประตูที่ใหญ่ขึ้นมานะ แต่ถ้าเป็นประตู ยู พี วี ซี ก็ หนึ่ง เมตรก็เพียงพอนะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับจะเห็นภาพชัดๆเลย หลังนี้เป็นอาคาร ยี่สิบคูณสามสิบ สูง หกจุดห้า เมตร ที่ลำลูกกานะครับ ก็ส่งมอบงานกันเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าใช้งานแล้วนะ วันนี้ก็มาถ่ายทำวิดีโอรีวิวให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ อ่า หลังนี้จะเห็นชัดเลย หลังนี้เป็นประตูม้วนขนาด ห้าคูณห้า เมตร ก็คือกว้าง ห้า เมตร สูง ห้า เมตร ผมทำเนี่ยครับเนื่องจากโครงสร้างเสามันอยู่ที่ ห้า เมตร ดังนั้นกันสาดผมเลยทำยื่นออกจากด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบ เซนทั้งซ้ายและขวา รวมแล้วกันสาดจะกว้าง หก เมตร แล้วก็ยื่น สาม เมตร เท่านี้ก็เพียงพอไม่ให้ฝนเวลาตกลงมาสาดมาเนี่ยเข้าประตูได้นะครับ อันนี้ใช้งานได้ ประตูฝนไม่เข้าประตูแต่ถ้าเราโหลดสินค้าอันนี้ไม่เพียงพอนะครับ คุณต้องทำให้มันยื่น หก เมตร ถ้าท่านใดมีไอเดียมีแนวทางอื่นๆ มีวิธีการออกแบบ มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องประตูเรื่องกันสาด ยังไงทักมาได้เลยนะ ให้ความรู้ได้ทุกท่านได้ใต้คลิปได้เลย ส่วนถ้าใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับ ก็โทรมาหาผมได้เลยครับ หลุยแฮปปี้มีบ้าน แล้วใครต้องการแนวทางความรู้ดีๆด้านอื่น หรือต้องการแชร์ประสบการณ์ด้านไหนก็ลองทักมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ